คู่นี้สกอร์เป็นไงครับ
เจ็ดสองครับ
เกณฑ์นะเป็นไม่ได้
โอเคเขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วไปไปไปดัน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  วงไฟวงกลางเปิดไปวงกลางเปิดไป
กลางไปเปิดไป
อืมพี่เซมอนไล่เก็บขอบเลย ถ้าตายแล้วอุ้มศพมาด้วย เฮ้ยเพื่อนตายคนนึง
ย้ายศพดิย้ายศพหน่อยย้ายศพหน่อย
ย้ายศพหน่อยย้ายศพหน่อย
มาเอาศพไปมาศพไปมาศพไปมาทำศพน้อยทำศพน้อย
ผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่
อืมเอามาไกลอีกเอามาไกลอีก ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นปิดตัวชุบปิดตัวชุบมีดปิดตัวชุบ อืม ยืมพี่บุ๊ท
ที่ผมเปลี่ยนมีดเลยนะ
สวยกลับมากลับมาอุ้มศพมาอุ้มศพมา อืมอุ้มศพมานี่อุ้มศพมาอีกอุ้มอีกอุ้มอีก ไม้ไม้ไม้เยอะก่อนอืม อืม พี่สมอนเลยปิดเลย ยืมพี่บุ๊ทหน่อย
สมุดพี่สมุด
อืม เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเปลี่ยนเป็นมีดเปลี่ยนเป็นมีด
เดียวเดียวเดียว
อุ้มมากักอุ้มมากักมีสองคนเหยียบตรงนั้นที่เหลือเล่นให้หมดเลย พี่แซมมอนไปเลยไปเล่นเลยอันเลียนอยู่กูเปลี่ยนไม้เลย อืมหมดยังหมดยัง เหลือนั่นน่ะเหลือน่ะใช่ป่ะเหลือป่ะ หมดยัง
หมดหมด
หมดแล้วมากองที่บ้านเอามากองที่บ้านศพที่เหลือเอากองที่บ้าน อืม
นะ
ฮัลโหล ไอ้โง่
เฮ้ยหมดแล้วเหรอวะ
เอ้ยมันก็จอดยังวะ
อืม
ดูยังไม่ได้บัฟเลย
น้องสำเนียงบ้านเกิดออกน้องน้องน้องสำเนียงบ้านเกิด
กระจอกไอ้ควาย
Yo. This shit ghetto motherfucking boy, man. We play with a real gun, no G toy, man. Yeah. What's up? ไม่ต้องมาถามว่ากูเนี่ย who I am เด็กสลัมดูข้าวหลาม still do my thing. They call me for บางคนเขาเรียกกูว่าแบงถ้ามึงอยากจะ fuck กับกูว่า talk กับ fuck with my man. We on the same thing, we do the same shit. กูไม่สนมึงมากับใครแต่ who the fuck you came with, man. ไม่ได้ใส่สูทผูกไทเหมือนกับ hit man มีกันสามสิบอยู่ในคลิปแต่ไม่ใช่ไทยประดิษฐ์ man คนเขาบอกกู change but we still the same กูไม่เคยลืมบ้านเกิดที่พวกกู came Ten toe down ยืนด้วยขาตัวเอ ง เธอบอกว่าชอบกูเลยอยากเรียกว่าตัวเอง B A N G ตะโกน P N K ส่วน T W G อยู่ใน D N A เด็ก R G B ไม่ท่อง A B C ไม่ค่อยเหมือนใครเขาเพราะเราคิดว่า G กูนี่แหละคือคนที่ทำให้เด็กได้เห็น ต้นทุนมันไม่สำคัญถ้าอยากจะเป็นในสิ่งที่เป็น กูนี่แหละเป็นคนที่สู้ในวันที่โคตรจะแสนลำเค็ญกูนี่แหละเป็นคนที่ลบคำสบประมาทน้ำลายกระเด็น กูนี่แหละเป็นคนที่พูดให้เพื่อนทุกคนกูสู้ชีวิต กูนี่แหละเป็นคนที่บอกว่าโลกนี้กว้างกว่าที่มึงคิด กูนี่แหละเป็นคนที่คัดคนปลอมเอาทีละนิด มีแค่กูแล้วก็กูที่ตามหาความหมายของชีวิต ไม่ใช่ Netflix ไอ้สัตว์แต่ชีวิตกูเป็นฉากเป็นตอน Make a song ไอ้ make a hit กูเปลี่ยนชีวิตเป็นบทเป็นกลอน บอกกับเพื่อนให้กลับไปคิด ถ้าเราไม่ผิดมึงอย่าไปยอม รอบนี้พวกกูรงรันเชสพันมาละคนยังสงสัยว่ากูเป็นใคร สงสัยกูมาจากไหน สงสัยว่ามึงต้องการจะรู้จริงๆว่า who am I และกูก็ยังคงเป็นกูคนเดิมไม่สนมึงเป็นใคร ทุกๆสิ่งต้องใช้เวลาแค่ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไป ไม่ต้องมาถามว่ากูเนี่ย who I am Yeah สลัมดูข้าวหลาม still do my thing. They call me for บางคนเขาเรียกกูว่าแบงถ้ามึงอยากจะ fuck กับกูว่า talk กับ fuck with my man. We on the same thing, we do the same shit. กูไม่สนมึงมากับใครแต่ who the fuck you came with, man? ไม่ได้ใส่สูทผูกไทเหมือนกับ hit man มีกันสามสิบอยู่ในคลิปแต่ไม่ใช่ไทยประดิษฐ์ man. คนเขาบอกกู change but we still the same กูไม่เคยลืมบ้านเกิดที่พวกกู came Ten toe down ยืนด้วยขาตัวเอง เธอบอกว่าชอบกูเลยอยากเรียกว่าตัวเอง G T B R G B, man. N G U shit. T W G gang shit, no lame shit, man. You heard? Yeah. <laughs> For bang. Yeah. Yeah. <laughs> Yeah. Yeah. <laughs> พวกกูปาร์ตี้กันทุกวัน ไม่ว่าวันศุกร์หรือว่าเสาร์กูเดินเข้าไปในคลับ เงินเป็นแสนอยู่ในกระเป๋า กูได้ยินว่ามึงโก กูได้ยินว่ามึงเก๋า If you play with my attention เดี๋ยวจะเล่นให้พวกมึงเหงา พูดอะไรก็คิดดีๆ Nigga better watch your mouth เพื่อนกูมีอยู่รอบประเทศ ตั้งแต่น้อยจะไปถึง South Round round with two blicky ninja I be thug it out I be jerking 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 selling brick at mama house กูไม่สนเธอหรอกแค่ตอน cause I'm a boss baby. Came from nothing now I'm jumping out the post baby. อากาศร้อนทำพวกกู dripping like a sauce baby อยู่ที่ตีนไม่ใช่ Dior แต่มันคือ Force baby. Made a finger up I said fuck twelve yeah free my bro. Living fast life ตอนกู slide พวกกู drive slow Copy my style พวกกูย้ายกลับไปใช้ flow ได้เวลากูใช้ทำตัวใช้ twenty twenty เงินกูเต็มกระเป๋า พวกกูเลยไม่เหงา seven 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 life กูทอยเหมือนกับลูกเต๋าเงินกูเต็มกระเป๋า พวกกูเลยไม่เหงา เงินของกูมันเข้ามาใหม่ตลอดมันไม่เคยเก่า พวกกูปาร์ตี้กันทุกวัน ไม่ว่าวันศุกร์หรือว่าเสาร์กูเดินเข้าไปในคลับ เงินเป็นแสนอยู่ในกระเป๋า กูได้ยินว่ามึงโก กูได้ยินว่ามึงเก๋า If you play with my attention เดี๋ยวจะเล่นให้พวกมึงเหงา พูดอะไรก็คิดดีๆ Nigga better watch your mouth เพื่อนกูมีอยู่รอบประเทศตั้งแต่น้อยจะไปถึง South Round round with two blicky ninja I be thug it out I be jerking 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 selling brick at mama house Yeah <laughs> Yeah For bang baby yeah ยังเลม <laughs> ทักมาได้ไงเฮียจากห้าแสนเหลือสองพันทำมาเป็นตัดกูหาพ่อถามจริงสอนไปกี่รอบไม่เคยจำมาเย็ดแม่ใช้ชีวิตในเมืองยังไงไอ้สัส Yeah เริ่มจากแรกเลยกูได้ยินว่าพวกมึงเลมกูไม่เคยจะสนกับชื่อที่พวกมึงนั้นต้องการจะเค็ม <laughs> Bro ก็เย็ดแม่มึงถึง switching lane ไม่ต้องโชว์ลูกก้าวมอมอหรอกมึงแค่ลูกกระโปรงข้างกางเกงกายมึงแค่มวยอบตส่วนกลัวมูมัดอาลีอยากจะรู้บาดูดอนนี่มันมาเฟียหรือว่ามาฟีใช่ไหมแลมเล่นมันขึ้นกูให้เลยที่หนึ่งอุดรธานีพวกกูคงไม่รับกันละคำขอโทษเข้ามาเลยที่ตีนพวกกูมานี่ตื่นขึ้นมาตอนเช้ากูยังหัวควยเหมือนเดิมต้องขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้กูหัวควยเหมือนเดิมกูไม่ใช่ลิวเบบี้แต่ว่าตาเนี้ยแม่งคือไม้เธอฝากไปบอกให้เด็กมีปัญหาให้หลบเพราะพวกกูจะเดิน มุดอยู่ในบ้านนั่งแล้วไปเรื่อยมีหลายภาษาแต่มึงเลือกพูดไปเรื่อยมากระทมกูจะเล่นแม่งให้เลื้อยได้ยินเวลากูจะบีบแม่งให้เฉยเจอตัวจริงมันอยู่วิ่งหนีเย็ดแม่ขอให้สดอยู่ที่ปากพูดตบไม่ให้เลือดกบปากเด็กเฮียกูจะเล่นมึงให้ซิปอยู่ในปากลูดถ้าไปขอพี่วานสัมภาษณ์ยังขอตังค์อีกตั้งสี่พันเก็บตังค์ได้ห้าแสนโทรหาพวกกูตอนเหลือตังค์สี่พันโลเช่มันแล่นโซแลมมันขึ้นมึงคงจะคิดว่าดีมั้งเพื่อนกูบอกอย่าไปให้ค่ายลูกกะหรี่ไม่ดีมั้งเสียเงินประกันตัวเพื่อนมึงเฟี้ยวมากตากับยายมึงรอแดกข้าวอยู่หลังทีวีมึงเฟี้ยวมาก อยากจะเป็นคุณแผนมึงคิดว่าเฟี้ยวมากขอร้องเธอให้พวกมึงเป็นตัวเองไอสัตว์อย่าเบี้ยวมากมึงก็แค่ลูกคุณหนูที่อยากพิสูจน์บางอย่างผ่านอินเทอร์เน็ตหายจากแมปไปตั้งสามสิบวันเข้าสถานบำบัดพวกมึงยังไม่เข็ดเงินพวกกูน่ะมันซ้อนชั้นต่อให้นับทั้งวันมันก็ยังไม่เสร็จดิสกูมากูคิดว่าจะล้ำกูขี้เกียจฟัง
เอาละกัน
แรกๆกูเล่นมีดพอกูเล่นไม้แล้วเป็นไงได้กู
อืม
ฮะตายสักตัวไหมเออ
ไหวป้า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 มึงดับเพี้ยอะไรมึงดับเพี้ยอะไรดับเพี้ยอะไรมึง
เสี่ยวไอ้น้องไอ้กระน้องไอ้กระต่อไอ้กระน้องไอ้กระ
เจ็ดสองเลยน้องเจ็ดสองเลยน้องไม่ให้เห็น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 เว้ย
ไหวเหนื่อยเหี้ยโคตรโง่
มามาขมาตายลูกกะหรี่
ปิดตาเล่นในครัว
เรียกกูเลื้อนจัดอะโฉบไปโฉบมา
ไอ้ควย
ใช้ใช้ของไปนิด
ทุเรศ
พูดอะไรเกินเพื่ออะไรพูดอะไรเกินเพื่ออะไรพูดอะไรเกินเพื่อ
แอร์ดรอปมานั่น
โอเคไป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 สภาไปสภาให้หมดไปสภาให้หมดไปไปไปพอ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 ไปสภาไปสภา